สนับสนุนโดย เบเนพลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณ 2สสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคประชาชนนายรังสิมันต์ โรมเปิดเผยถึงกรณีคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.รับพิจารณาคดีเจ้าหน้าที่รัฐเอื้อนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเข้ารักษาตัวชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ ถ้าปปช.มาเป็นองค์คณะไต่สวนก็หวังว่าเรื่องนี้จะมีคำตอบต่อสังคมโดยเร็วตนคิดว่ามาถึงวันนี้ทั้งอากัปกิริยาและการให้ความร่วมมือของหน่วยงานรัฐในหลายอย่างค่อนข้างชัดเจนว่ากรณีชั้น 14 ไม่ปกติแน่ๆ คนที่ติดตามข่าวการเมืองจะทราบว่าเรื่องที่เข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมาธิการ เราจะเห็นว่าถ้าเรื่องไหนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันภายในส่วนราชการเจ้าหน้าที่ก็จะให้ความร่วมมือแต่ทำไมเรื่องชั้น 14 จะพบว่าเอกสารและข้อมูลหลายอย่างมีความยากฉะนั้นในเรื่องนี้มีบางอย่างที่ถูกปิดบังซ่อนเร้นอยู่แต่วันนี้สังคมอาจเดาไปต่างๆนานารู้กันอยู่แล้วว่ามีประมาณไหนอย่างไร สุดท้ายสิ่งที่ยังขาดอยู่ในช่วงที่ผ่านมาคือการที่จะเอาความจริงทั้งหมดมาเปิดเผยและการระบุว่าใครเกี่ยวข้องอย่างไรมีความผิดตรงไหนสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อาจยังไม่ปรากฏออกมาชัดเจนมากนัก นายรังสิมันต์บอกว่าต้องยอมรับว่าปปช.มีอำนาจมากกว่ากรรมาธิการต่างๆเยอะถ้าสมมติมีความชัดเจนตรงนี้ตนคิดว่าก็คงจะสร้างความกระจ่างได้ตนในฐานะที่ติดตามเรื่องนี้ก็รอดูว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรตนยืนยันว่าบรรดาข้าราชการทั้งหลายที่เป็นข้าราชการน้ำดี ต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาใครก็ตามที่มีข้อมูลข้อเท็จจริงในเรื่องนี้สามารถส่งมาที่ตนได้เรายินดีที่จะทำหน้าที่ต่อไปและข้อมูลไหนที่เป็นประโยชน์ต่อการทำหน้าที่ของปปช.ตนยินดีมอบข้อมูลเหล่านี้ให้ปปช.ต่อเพราะมีหลายเรื่องที่เราส่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปให้แล้ว ส่วนการที่ปปช.นำขึ้นมาพิจารณาช่วงนี้มีนัยยะอะไรหรือไม่นายรังสิมันต์บอกว่าต้องยอมรับว่ากรณีนายทักษิณมีคนร้องเรียนและข้อวิพากษ์วิจารณ์มีการเปิดเผยข้อมูลมากขึ้นเรื่อยๆและข้อมูลทางการแพทย์ก็มากขึ้นเรื่อยๆเช่นกันรวมไปถึงการให้ความร่วมมือของส่วนราชการที่มีพิรุธสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้ตนเชื่อว่ามีส่วนทำให้หน่วยงานที่มีอำนาจตรวจสอบจำเป็นต้องทำอะไรเพราะถ้าเรื่องของนายทักษิณไม่มีความกระจ่างอะไรมันยังดำมืดอยู่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆหน่วยงานที่ถูกตั้งคำถามหน่วยงานแรกคือหน่วยงานที่มีอำนาจตรวจสอบส่วนมีข้อกังวลถึงกรอบระยะเวลาการพิจารณาของปปช.หรือไม่เนื่องจากคดีหนึ่งจะใช้เวลาหลายปีนายรังสิมันต์บอกว่าตนเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ร้องไปยังปปช.หลายเรื่องตนทราบดีว่าการดำเนินการของปปช.ค่อนข้างใช้เวลาแต่หากเป็นเรื่องของพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลก็อาจจะเร็วซึ่งในเรื่องนี้ปปช.มีกรอบเวลาตามอำนาจหน้าที่แต่เมื่อปปช.เป็นองค์คณะต้องติดตามเรื่องกรอบเวลาการทำงานที่จะใช้มากเท่าเดิมหรือไม่และมีเหตุผลอะไรและหากเรื่องนี้กระจ่างแล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ระยะเวลาเต็มกรอบเวลาตนเชื่อว่าสามารถดำเนินการได้โดยเร็วหากมีหลักฐานทั้งหมดโดยประเด็นที่ต้องวินิจฉัยคือนายทักษิณป่วยจริงหรือไม่ที่ถูกส่งไปรักษาตัวยังโรงพยาบาลกระบวนการชอบด้วยกฎหมายหรือไม่อยู่โรงพยาบาลจนครบ180วันชอบด้วยกฎหมายหรือไม่และเมื่ออยู่จนครบได้รับการพักโทษการประเมินต่างๆเป็นไปตามหลักเกณฑ์หรือไม่ ส่วนคดีนี้ปปช.จะกลายเป็นชนักติดหลังเพื่อถือไพ่ทางการเมืองของผู้มีอำนาจหรือไม่นายรังสิมันต์บอกว่าตนเริ่มไม่แน่ใจใครมีอำนาจบ้างและต้องยอมรับว่าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลและมีโอกาสหลายอย่างที่จะทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติและการบริหารประเทศซึ่งเรื่องความไม่สง่างามกรณีนายทักษิณทำลายความน่าเชื่อถือของรัฐบาลเพราะรัฐบาลจะต้องมีเครดิตทางการเมืองแต่เมื่อเจอกรณีนายทักษิณเครดิตทางการเมืองก็ถูกทำลายไป คุณทักษิณแย่งคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกคุณทักษิณแสดงบทบาทความเป็นนายกรัฐมนตรีจนราวกับว่าคุณอุ๊งอิ๊งเป็นอะไรผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อผนวกรวมกันกับกรณีเรื่องชั้น 14 เครดิตของรัฐบาลหายไปเยอะทำให้รัฐบาลที่จะผลักดันในวาระต่างๆที่ต้องอาศัยความน่าเชื่อถือก็ยิ่งแย่ลงตามลำดับ ยังไม่นับว่ามีนโยบายหลายอย่างที่รัฐบาลอาจจะไม่สามารถทำให้เกิดตามที่สัญญาเอาไว้กับประชาชนได้สิ่งเหล่านี้ยิ่งทำลายเครดิตรัฐบาลต้องยอมรับว่าวิกฤตทางการเมืองที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้มันอาจจะมีองค์ประกอบอื่นแต่องค์ประกอบไม่น้อยก่อโดยพรรคเพื่อไทยเอง